ปกติโมบายข้าวนี่ทำเนื่องเนื่องในโอกาสอะไรอะครับ
จะมีการขอขมาแม่โพสพนะก่อนจะเกี่ยวข้าวหรือหรือ
ก่อน อ๋อก่อนทำก่อนเกี่ยวข้าว
ใช่ครับขอขมา
ไม่ไม่ใช่เราเราเราเหมือนกับว่าเวลาเราทำขวัญข้าวอันนี้ต้องทำก่อนปลูกถูกไหมฮะ
ไอ้ไอ้ อันนั้นอันนั้นทำช่วง อุ้มท้อง
อ๋อ
อุ้มท้องก็จะมีสายสิญจน์ผูกต้นข้าว
อ่าฮะอ่าฮะอันนั้นคือทำขวัญข้าว
แล้วก็เลี้ยง ของเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
แล้วก็นะอะไรนะอยากคิดว่ากินเปรี้ยวอยากหวานมะพร้าวอ่อนพวงงาอะไรเงี้ยก็
อ่า และอันนี้คือ
อันนี้คือก่อนเกี่ยว
โมบายข้าวจะมาทำตอนเกี่ยว
ครับนี่ตอนเกี่ยว
ต้องทำสี่มุมไหมฮะ หรือว่าทำยังไงเอ่ย
ก็เราก็ตั้งใจเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็มาตัด
อ่าฮะ
เอ่อเกี่ยวตอนก่อนแล้วก็ก่อนนวดเขาก็จะเอาไว้ตรงตรงเมื่อก่อนจะใช้วัวใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ก็จะแฝนมาข้างบน
อ๋อ บนบนบนวัว
บนข้างบนบนเสา
อ๋อ บนเสา ครับอืม
เสาเพื่อขอขมาอะไรเงี้ยว่าเราจะเหยียบย่ำแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วพอเสร็จแล้วก็จะไว้ตรง ตรงเมื่อก่อนจะมี
ครับ
เมื่อก่อนจะมีไอ้นี่ไอ้เขาเรียกอะไรนะที่เก็บข้าวอ่ะ ยุ้ง
ยุ้ง
อ่าก็จะแฝนยุ้งคล้ายๆตุ๊กตาไรฝนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ไม่เคยเห็นเลย อันนี้เป็นของทางทางของอะไรครับ
นี่นี่ของตะปูนครับตำบลเตาปูนโพโพธาราม
อำอำ อ๋อ ของโพธารามจะทำแบบนี้กัน
อันนี้ไม่เหลือแล้วมีผมทำอยู่แล้วก็อาจารย์ก็ไปเจอเขาก็เลยชวนไปออกงาน
อ๋อ
ไปนั่งพักอะไรเงี้ย
อันนี้คือของพี่ทำมานานแล้ว กี่รุ่นแล้วครับเนี่ยที่ทำแบบนี้มา
ต้องกับรุ่นปู่รุ่นย่าอะไรเงี้ยนะครับ
เอาเหรอครับก็สอนให้สักแบบนี้ มีลายเดียว มีลักษณะแบบเดียว
มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ แล้วมันเก็บได้นานไหมครับพี่
คล้ายๆแบบนี้ เนี่ยผมก็แฝนมันที่ปีสองปีเลยบางคนก็ไปแฝนที่หิ้งพระบางคนก็แฝนไว้อะไรประตูอะไรเงี้ย
เหรออืม ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นกุศโลบายของคนรุ่นเก่าเก็บพันธุ์ข้าวอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ อือฮึอือฮึ
เพราะว่ามันก็แฝนได้ปีสองปีข้าวมันก็ฤดูหนึ่งอ่าอ่า
อ๋อ เก็บพันธุ์ข้าวไว้ด้วยอ๋อ ไว้จีบไว้สื่อรักด้วย
เรา สื่อรักเก็บพันธุ์ข้าวแล้วก็เป็นเป็นแม่โพสพ
คือผู้ชายผู้ชายจะสานก็ได้ผู้หญิงสานก็ได้
ได้ครับ
อ๋อแล้วก็เอาไปให้เหมือนกับว่าเรามีใจให้คุณนะ
ก็เป็นเป็นแม่โพสพ ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็
เป็นแม่แม่โพสพได้ไง
เออเจ๋งเลยอ่ะ ตอนนี้โพธารามเหลือทำอยู่คนเดียวคือผู้ใหญ่
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้ผมอาจารย์เขาก็เลยเอาให้ผมออกสอนไปตอนนั้นก็ไปสกลนคร
อ๋อ ครับ โอ้
แล้วก็งานงานวิจัยทั้งนั้นเลยครับเป็นงานวิจัยนานาชาติ
อ๋อแต่แรกเริ่มอันนี้คือของบ้านเราคือทำมารุ่นต่อรุ่นที่โพธาราม
นะครับ
อ๋อครับ
ที่เตาปูน
จ้ะอำเภอเตาปูน
มีเป็นตอนแรกเป็นอยู่สองคนมีพี่สะใภ้ผมกับผม
อ่าฮะ อ๋อบ้านเดียวเลยนั้นน่ะอ่าฮะ
อ่าผมก็ได้จากพี่สะใภ้มา
อืม พี่สะใภ้ต้องไปสานจีบใครแน่เลย
น่ามีส่วนนะน่าจะมีส่วนบ้าง
<laughs> อืมสุดยอดเลยชอบมากชอบมาก งามมาก
ได้ครับแจก อยู่ในลังผมก็
อ่า
แม่โพสพแม่โพสีแม่จันเทวีแม่ศรีสุดาแม่โพสพแม่นพดาราที่มาสามตลาดทำปั่นข้าวนะ
อ่าฮะ อ๋อเหมือนเกอเอ่ยถึง
ใช่
ครับ
แม่โพสพก็คือหมายถึงองค์แทนที่เป็นข้าวที่เขาชาวนาเขาก็จะนับถือ
อืมครับผม
เวลาจะเกี่ยวเวลาจะทำเหยียบย่ำอะไรเงี้ยเขาก็จะขอขมา
ครับขอขมาก่อนก่อนจะเกี่ยวแล้วก็เป็นการเป็นภูมิปัญญาเป็นภูมิปัญญาด้วยรักษาพันธุ์ข้าวด้วยเป็นสื่อแทนความรักด้วยโอ้โหน่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าประทับใจมาก
คุกกี้ก็ถ้าพูดถึงวันแนวคุกกี้ก็จะประมาณนั้น
อ่าอ่าอ่า
ขั้นแรกก็คือเราเราก็จะต้อง เอาเงี้ยคุณครูเขาจะมีใบอยู่
ครับ จ้ะ
เราก็จะไว้แค่ใบธงกับ
อ่า
แค่นี้
กับยอดยอดข้าวครับ
กับรวงข้าว
กับรวงข้าว
เผอิญนึกว่าไม่มีใครจะมาพักเนี่ยผมก็เลยไม่เตรียม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เพราะเวลาไปนะพักข้าวเขาก็จะเยอะๆ
จ้ะ เก็บแต่ใบโชว์
เออแต่รุ่นใหม่นี่ชอบแบบนี้ด้วยเหรอ
ครับ อะไรนะฮะ
<laughs> คนรุ่นใหม่ชอบอ่ะ
ผมชอบ ชอบงานพื้นบ้านครับ
ผมไปสกลนครมีแต่อาจารย์อาจารย์กับลูกศิษย์เขาบอกเขาไม่เคยเจอ
ครับ อืม
เขาไม่
ก็เลยแปลกใจว่าทำไมไปโผล่แถวโพธารามเพราะโพธารามทางนั้นก็มอญเยอะ
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันเป็นภูมิปัญญาของมอญเหรอหรือยังไงเอ่ยเขาก็เลยถามพี่ว่าเป็นมอญหรือว่า
อืม ไม่ไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
หรือว่า
แต่พ่อปู่ปู่เป็นมอญ
ครับ
ย่าเป็นลาว
เออ
ลาวเขาแล้ง
เราเขาแล้งแต่อันนี้คือทำมาจากปู่หรือย่าเนี่ยก็ยังหาที่มาไม่ได้
ไอ้นี่มาไอ้นี่มาทาง ทางพี่สะใภ้
ทางพี่สะใภ้
อือฮึพี่สะใภ้เขาก็เป็นออกจากจีนๆหน่อย
<laughs> หนึ่งใช้ห้าสิบก้านเนาะ
ๆประมาณห้าสิบห้าสิบหรือถ้าถ้ามือเราใหญ่หน่อยเราก็จะได้มากขึ้น
ครับ
ผมไปซักประวัติที่บ้านมาแล้ว
เออ
สรุปจีนแคะลึก
อ้าวเหรอ
รุ่นแจวเรือ
โอ้สุดยอดแล้วบังเอิญมากเลยนะ
รุ่นแจวเรือ เราไปแจวมาขึ้นที่นี่ได้ไงครับเนี่ย
โอ้ยเขาไปแจวขึ้นแถวเยาวราชนั่นนะ
คือบ้านเขาว่าคนเยาวราชแล้วผมก็
บ้านเปล่า ของผมเยาวราช
เมื่อกี้ผมโพสต์เรื่องขนมนี้ไปแล้วอยู่ๆไม่รู้อาม่าแกเห็นโพสต์ได้ไงไม่รู้บอกว่าให้ซื้อกลับมาฝากอาเหล่ากงด้วยจะไหว้อาเหล่ากง <laughs> ก็เลยอ้าว อาม่าแกเองเป็นจีนแคะเหรอบอก <laughs> ก็เลยไปถาม
นี่อะไรเนี่ย
กำลังจะมาเรียนรู้ศึกษา
เทสเหรอ
เป็นโมบายโมบาย
หาความรู้ อันนี้มันไม่น่าได้ไหมพี่
นี่เอาไว้ทำเชือกผูก
อ๋อ
มันจะเป็นตัวเนี้ย มันมัน
ครับ
อ่าเวลาผูกนะมันจะใช้ใช้ต้นอ่อนต้นที่ที่ไม่ใช้งานอ่ะ
อ่าฮะอ๋อมาผูก
หนึ่ง หนึ่งอันสองอันแล้วก็
อ๋อมาห้อยโมบายอันหนึ่งโอเค
หนึ่งอันใช่ใช่
คืออันไหนอันไม่สวยเราเก็บไว้ผูก
ตรงตรง ครับสมัยก่อนเขาเขาก็จะใช้เคียว
ใช้เคียว
ใช้เคียวเป็นตัวตัดไง
อ่า
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องตัดโอเคเราเอาแค่นี้ก่อน
ได้ครับ
เราเริ่มงานกันได้
เอาละ
เราก็จะเริ่มนะครับว่าว่าวิธีการจะทำขึ้นขึ้น
ครับผม
เราก็จะดูรวงที่สวยๆหน่อยเพราะว่าเพราะว่าเพราะจะเป็น
อ่าเราต้องเลือกรวงที่ดี ครับ
ตรงท้ายใช่ป่ะ
ได้ครับ
เป็นตรงท้ายเราก็จะเลือกลงที่เท่าๆกัน
รวงท้ายคือตรงนี้ใช่ไหมฮะ
นี่ครับ พี่อาร์ตจอดรถไปแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเราจะเลือกนี้ก็
อ๋อเราต้องเลือกปีกก่อนอ่าอ่าอ่าโอเคครับ
เลือกปีก
อันนี้คือเริ่มเริ่มทำไอ้โทโทกันครับ
อ่ะวิธีการคัดเราก็เราก็จะเอามาส่วนกันอย่างเงี้ย
อ่าขัดกันก่อนครับหนึ่งแขนหนึ่งแขน
หนึ่งแขนหนึ่งแขน อือฮึ
อ๋อแล้วขนาดนี้เรากะยังไงครับ
คืบหนึ่งกว่าๆหน่อย
คืบหนึ่งพออ่าคืออ่าโอเค
แต่ว่าอาจารย์เขาก็กำลังจะทำอันนี้อยู่ ทำทำ
อืม
แบบเรียน
อ๋อดีครับดี
ครับแล้วก็อันแรกก็ทำในชุมชนเพราะแกไปทำเรื่องประวัติชุมชนอยู่
ครับ
มาถึงใกล้ใกล้ที่จะประกาศใช้แล้วต่อไปก็จะเข้าอบตเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ย
อืม ดีครับ อันนี้
พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อันที่สาม
อ่าอันเนี้ยเราโอเคกับเราเนี่ย
อะฮะ
เราก็ว่า
ครับ อือฮึ ครับผม หนึ่งคืบ
นะครับ
อะฮะ
อันนี้อันที่สองเริ่ม
อา ขึ้น ขึ้นจากด้านล่างก่อนอาชายขึ้นชายล่างตัดบน
เริ่ม นะครับ อันนี้ต้อง เอามันยาวไม่ใช่ไม่ต้องไม่เกี่ยวจริงๆมันยาวไปเงี้ย
อ๋อ ยาวไป โอเคครับ
นะครับ อันนี้ก็เราก็วัดมาสักคืบหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยพอพอสวยงามเราก็พับลงไป
ครับผม จ้ะ อ้อ ครับ
ครับชึบปึ๊บปึ๊บ
อาแล้วก็บิดมานี่
ก็จะมาอย่างเงี้ย
อะฮะ
อ่าแล้วก็หมุน
หมุน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูถ้าเป็นอันเดียวก็จะเป็นหมดละครับ
ครับ จ้ะ อ๋อ
ก็จะไปเรื่อยๆไปเงี้ยจนเต็มมือเรา
อา ๆ ๆ อ๋อ ปึ๊บ
ไม่ยากครับ
ครับ
ชาวนาซึ่งจีบกันได้นะ
เออ ผมว่า แล้วยิ่ง ยิ่ง ยิ่งทำให้มันมีความละเอียด ก็ ส บ่งบอกถึงความใส่ใจด้วยนะ เวลาจะเอาไปให้คนรักอะเนาะ
เราก็จะทำนะให้เธอนะอะไรเงี้ย
วันที่เรา อาครับ
ไอ้นั่นก็ไอ้หนุ่มก็กลับไปบ้านก็นอนกลิ่มไหม
<laughs>
ดูเจอยากจะตายสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์นะ
อืมใช่ ๆ กว่าจะจีบกันได้เนาะ
เออมันจะได้เจอกัน
เออ
เจอกันแล้วแถมได้ของกลับบ้านด้วย
อันนี้ก็ทำวนไปเรื่อย ๆเลย
คนไปเรื่อยครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารู้ตอน
อา แล้วเรา ต เราต้องไล่ อ๋อ ก็ให้บาลันซ์กัน ให้มันอยู่ประมาณนี้ ครับ
ก็จะวนอย่างนี้
อ๋อ บิดไปเรื่อย
หมุนนะหมุนเรื่อย
ๆ จ้ะ ๆ หมุนเหมือนเนี่ย นั่งมองผู้ใหญ่หมุนไปเรื่อย ๆ ปึ๊บ แล้วก็หมุน
หมุนตอนเนี้ยตอนเนี้ยไอ้พอมันมันยังงงๆเราก็ตัดหน่อยก็ไม่ให้ไม่ให้เขา
ครับ ครับ ไม่ให้มันกระเดิด
ใช่ไม่งั้นมันจะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นชาวนานะเขา
จ้ะ
มันก็ไม่จะลำบากเพราะเขาถนัดอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ให้มามาทำ
อืม ครับผม อันนี้คือได้ที่แล้ว
อย่างยังครับเดี๋ยวครับ
อ๋อ มัดก่อน
อย่างอย่างอย่างอีกสัก
ยังเหรอโอ้
มันต้อง
อีกคืบหนึ่ง
มัน การแรกทำเนี่ยมันมันก็จะได้สมาธิด้วย
จ้ะ ใช่ๆ
นอกนอกจากนอกจากจะจะได้
ๆ ๆ ครับ ปึ๊บ
นี่มันต้องนั่งคุยกับกับกาแฟอะไรกันนะก็ทำเล่นๆเรื่อยเพลินๆนะ
จ้ะ ใช่ๆ ๆ
ผู้ใหญ่สวัสดีครับผู้ใหญ่
โอ้โหอาจารย์สวัสดีครับ
ก่อนเรามาถึง
อาจารย์ได้ลูกศิษย์คนหนึ่ง
ใครอ่ะ
นี่
เฮ้ยโอ้เยี่ยมเลยเอ้ยแล้วเด็กๆไปไหนอ่ะ
<chuckles> ครับ
เข้าไปเดินเที่ยวครับเนี่ยเนี่ยอาจารย์ที่ที่ที่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ สุดยอดเลยครับ <chuckles>
ที่เล่าให้ฟัง
ขอบคุณมากครับขอบคุณสนใจครับช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
สุดยอดเลยครับ ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมา
อันนี้เป็นอาจารย์ราชภัฏเหรอครับ
ใช่ครับ
ที่ไหนครับ ที่ น ราชบุรี หรือคนอ๋อ
จอมบึง
จอมบึง
ที่ไปได้เนี่ยพอพอได้ประมาณนี้เราก็จะ
อาอันนี้คือมัด ครับ
ใช้ข้าวนี่แหละมันจะจะใช้ช่วงปลาย
สอดอะฮะ จ้ะ เพราะว่าจะเหนียว
ช่วงปลายก็จะอ่อนหน่อยแล้วก็เหนียว
อ๋อให้ตัวได้ครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับผม
เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกในชีวิต
มาเรียนได้นะครับเรียนนี่นี่นี่ก็มาเรียนนะเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
วิธีผูกก็ก็เงื้อลูกเสือเลยซ้ายซ้ายทับ
ครับ จ้ะ
คล้ายๆถักสมัยก่อนที่
ขวา
อ๋อ
เขาเอาไอ้นั่นอะ
โอ้ ครับ
หรือเปล่าคะที่
ครับ
อืม
เป็นหน้าแห้วหมูมาทำเป็นกรงอะไรอะ
อ่าถ้าย้ายให้หมูนะทำอันนี้ครับอ่ารังตั๊กแตนอะไรเงี้ยนะครับนะครับประมาณประมาณ
เอออย่างนั้นอ่ะใช่ไหม
โอ้ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ หญ้าแห้วหมู
แต่ต้องต้องเริ่มต้นก่อน
จ้ะ
ก็เหมือนกันการผูกคู่
ครับ
ชึบชึบชึบซ้ายทับขวา แล้วก็สอดขึ้นมาแล้วขวาทับซ้าย ก็จะเป็นเงื่อนเงื่อนปกติ
อืม
ตอนนี้เราจะแต่งให้สวยหน่อยก็ตัด
ครับ
ชึบชึบหาหาต้นที่อ่อนๆนะผมสักต้นนี้
ต้นอ่อนๆ
อ่ะอันนี้ก็ได้ครับ
อืม
อันนี้จะไปทำเชือกผูก
อ๋อ ต้องใช้ต้นอ่อน เพราะว่ามัน
ใช่
มันต้องรับน้ำหนักด้วย
ใช่ครับ ถ้ามันสมัยก่อนเป็นเคียวมันก็จะไม่ยากใช่ไหม
จ้ะ
เป็นเคียวก็จะไม่ยาก เราก็จะใช้ปลายเคียวจิกลงไปหน่อยก็ได้
ครับ
อันนี้แต่นี้ก็ต้อง
เรียบร้อย โมบายข้าว
ใช่ครับ ยังไม่จบครับ
ฮะ เหลืออะไรครับแต่งกิ่งแต่งด้านข้างเหรอ
ยัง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 แต่งด้านข้างครับ
อ๋อ
เนี่ยตอนนี้เราก็มามาแต่งละ
อ่า ครับ
พอแต่งเราก็จะเอาเอานี้ขึ้นก่อน
ครับผม
เอานี้กับใบกับใบธงที่เราเราแต่งเตรียมไว้นะ
อ่าอ่าฮะอ๋อ สองนี้ขึ้นหลบ อ่า
ใช่ครับหลบเพื่อเดี๋ยวจะให้กับเป็นปีกแล้วก็จัดการสมัยก่อนเขาใช้เคียว
ครับ ใช่ รูดเลย
เคียวเขาก็ค่อยๆทยอยแต่งให้สวยอะครับไม่ใช่ครับจะก็จะให้มีเชฟมีอะไรก็เรียก
ครับ อ๋อ อ๋อนี่นี่
อะไรก็แล้วแต่เรา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ่าฮะ
อุ้ยอุ้ยระวังมือนะฮะ
โอเค
ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะขออนุญาตเย็บมือชึบชึบ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อย โมบายข้าว
โมบายข้าวครับ
อันนี้ของผู้ใหญ่อะไรครับเนี่ย
ผู้ใหญ่กิจขำเจริญครับ
ผู้ใหญ่กิจขำเจริญอยู่โพธารามนะฮะ
ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดเตาปูน
โอ้ สุดยอดเลยครับขอบพระคุณมากครับคุณผู้ใหญ่
ครับผม
สุดยอดสุดยอดเลย
ครับผม
นี่เรียบร้อยแล้ว โมบายข้าวบูชาแม่โพสพหลังเกี่ยวข้าว
หลังเกี่ยวข้าวครับ เป็นการขอขอขมา
เอ้ย ขอขมาก่อนเกี่ยวข้าวอ่า
ใช่ครับแล้วก็เวลาเกี่ยวข้าวเวลาเก็บข้าวยุ้งอะไรเงี้ยก็จะไปแฝง
แขวนไว้ ครับ อ่า ขอบคุณครับ
ครับผม